จะขยายอำนาจและขยายอิทธิพล ความก้าวร้าว เกิดขึ้นความไม่เชื่อใจใครเกิดขึ้นกับตัวหนูเอง ถ้าเราตัดปัญหาความวุ่นวายออกไป พี่น้องที่เข้ามาตัดแยกออกไปก่อน แล้วเข้ามาสู่เรื่องงาน ทำให้กิจการการงานดี มีโอกาสที่คุณจะได้ฉวยโอกาสดีทั้งเดือน ฉะนั้นไม่
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สำหรับท่านที่เกิด ปีหนูในเดือนธันวาคมนี้ จะมีเรื่องราวของการเหน็ดเหนื่อย มากกว่าปกติสักหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ดาวดวงแรกคือดาวอำนาจดาวอิทธิพล ตัวดาวชิกสัวเข้ามาทำให้ตัวคุณเองนั่นแหละ จะขยายอำนาจและขยายอิทธิพล ความก้าวร้าว เกิดขึ้นความไม่เชื่อใจใครเกิดขึ้นกับตัวหนูเอง ไปเจอและกับดาวคนกันเอง ดาวปีเกียงคนอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันแต่เรากลับสร้างอำนาจมากขึ้นฉะนั้นคนเกิดปีหนูต้องระวังนะครับเหตุการณ์เรื่องที่ไม่คาดฝันเรื่องร้ายๆมันอาจจะเกิดขึ้นจากคนกันเองที่เกิดไม่ยอมอยู่ๆทำไมมึงมาฮึดขึ้นมาอย่างนี้ได้ กูเล่นงานมึงได้ เกิดการแย่งชิงฟ้องร้อง สังคมให้ร้าย ตกอยู่ท่ามกลางสมาคมให้ร้ายมีกระทั่งนินทา โดยเฉพาะผู้หญิงต้องระวัง เกิดปัญหาเรื่องของคู่ครองเพราะไอ้ดาวชิกสัวนั้น เป็นดาวคู่ไม่ใช่คู่แท้คู่ที่จะมาหาเรื่อง นี่คือคนเกิดปีหนูครับ เราไปดูคนเกิดปีวัวบ้างครับคนเกิดปีวัวนะครับให้ระวังผมถูกใส่ร้ายผมถูกใส่ร้ายอันนี้เป็นเพลงของ ธานินอินทรเทพสมัยก่อน แต่คนเกิดปีวัวครับตัวเกียบใช้ แย่งชิงทุกอย่างที่มี แต่ถ้าเรา ดวงอ่อนเก็บใช้เป็นตัวกระตุ้นให้เราทำสิ่งที่ไม่คาดหวังเกิดขึ้นได้ มาหะกัน หะกันคือดีกับเกี้ยใช้ เฮ้ย เพื่อนที่คนจะมาแย่งลาภเกิดมาถูกใจแฟนเราเชี่ยใช้คือเงินนะเงินที่เราสะสมคือแฟนแท้ๆของเราเกิดขึ้นดาวสองดวงนี้มาเจอสำหรับคนเกิดปีวัวอะไรจะเกิดขึ้น นอกจากโดนใส่ร้ายป้ายสีแล้วสุขภาพคุณจะอ่อนแอลง มีโอกาสเกิดการพลัดพรากโดนแย่งชิง คนรักป่วย คำว่าแย่งชิงเนี่ยแสดงว่าคนรักนั้น ถึงไม่ถูกแย่งชิงแต่เขาไม่สบาย ไม่ค่อยมีกำลังอ่อนแรงนะครับแล้วก็มาสู่ ชีวิตความรักคู่เก่าๆจะมีปัญหา ติดปัญหา ทั้งรักทั้งชังและทั้งเกลียดไม่ใช่หวานและขมขื่นแล้วนะครับนี่คือคนเกิดปีวัวครับ เราไปดูคนเกิดปีเสือครับมาแล้วครับคนเกิดปีเสือ ความสวย ทำให้คุณ ตกใจ ทำให้คุณอยากลงทุนคือตัวดาวเพียงใช้ ความคิดความอ่านความสุรุ่ยสุร่ายการใช้เงินเกินจังหวะนี้คือตัวเพียงใช้ทั้งนั้นเลยครับเสือดาวดวงนี้เข้ามาแล้วครับมาเจอกับเจี้ยอิงคือความคิดความอ่าน ความคิดเรา มาจากรูปแบบที่ไม่เพ้อฝัน แต่เราจะกล้าลงทุนอย่างใหญ่โตไหม เอ่อ เมื่อมันมาเจอกันในดาวนะครับ มันทำให้การลงทุนอย่างน่ากลัวนั้นกลับมีระเบียบวินัยมากขึ้นแปลกไหมดาวสองดวงมาเจอกันดาวดีมันมี มันมีผลมากกว่าฉะนั้นธุรกิจ ราบรื่น ไอ้ส่วนไม่ดีคือไอ้ที่มีหุ้นส่วนอยู่อ่ะมันจะมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาน่ารำคาญเหลือเกินแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็นตัวคุณเดียวนะคุณจะดีขึ้นนะครับฉะนั้น ใจเย็นๆร่มๆไว้ งานมันพุ่งมาหลายทางแล้วแล้วแต่คุณจะเลือกทางไหนตัดสินใจให้ดีอย่าเลือกมากเพราะจะล่มได้ง่ายนะครับ ญาติพี่น้องหันเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนฝูง แนะนำสิ่งที่ดีๆให้ นี่คือคนเกิดปีเสือครับ เราไปดูคนเกิดปีกระต่ายบ้างครับมาแล้ว กระต่ายกับเดือนนี้มันเฮงกันเฮงคือความวุ่นวายไม่สงบ และจือเบาเฮงเนี่ยมันเป็นเฮงที่เกิดขึ้นจากญาติพี่น้องศัตรูเป็นพิษข้ามชาติแปลเนี่ย ตัวเจี้ยใช้ เงินทองที่สนับสนุนที่เก็บเอาไว้มาเฮงกับความคิด ความอ่านตัวเพียงอิงแต่เฮงคือความวุ่นวายถ้าเราตัดปัญหาความวุ่นวายออกไป พี่น้องที่เข้ามาตัดแยกออกไปก่อนแล้วเข้ามาสู่เรื่องงาน ทำให้กิจการการงานดีมีโอกาสที่คุณจะได้ฉวยโอกาสดีทั้งเดือน ฉะนั้นไม่ได้แย่ไปเลยนะครับ มีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลอู่กุ้ยนัง งานเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี งานโปรโมทงานโชว์ค่อนข้างดีแต่ผู้ชายความรักถ้ากำลังตัดสินใจอยู่ผมคิดว่าคุณคงทิ้งของเก่าเลยครับ ดูของใหม่ดีกว่า นี่คือกระต่ายครับ เรามาถึงคนเกิดปีมังกรครับคนเกิดปีมังกรเข้ากับหนูปัวสาหะ ปัวสาหะคือครึ่งหนึ่งของความร่วมมือ เกื้อหนุนเกื้อกูลกันในเรื่องของอาชีพ ปีเกียงคือคนกันเองครับ คนกันเองเนี่ยเรามักจะลืมเพราะคนกันเองเราจะไว้เนื้อเชื่อใจอย่างเต็มที่ครับไปเจอเอาเพียงใช้ การใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายการวางแผนเกินกำลัง ทำให้ทุกอย่างนั้น อึกอักติดขัดไปหมดเหมือนรถติดลม เมื่อรถติดลมต้องพึ่งกันจอมพลังแต่ตอนนี้กันจอมพลังหยุดสักพักหนึ่งครับทำให้เรากับปีเกียงพรรคพวกเกิดปากเสียงทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น ฉะนั้นอย่าลงทุนของใหม่ๆของเก่าทู่ซีทำไปก่อนเมื่อสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับให้ระวังเรื่องของการขัดแย้งภายในกงสี ปัญหาเรื่องมาเกิดจากเงินเป็นตัวก่อเหตุทั้งสิ้น นี่คือมังกรครับ ผมพาไปดูต่อคนเกิดปีงูปีมะเสงหรืองูเล็กของจีน จอเจียซิง อาหารการกินเป็นดาวมงคลที่สุดยอดที่ผมชอบงานด้านบริการทำทุกอย่างและมีความสุขไม่คิดอะไรทั้งสิ้นคนจอเจียซิงคือมีเทพเจ้าคอยดูแลคอยเอาใจใส่มาเจอดาวดีคือตัวเจียกัวตำแหน่งหน้าที่อำนาจบารมีคู่แท้เข้ามาสองอย่างทำให้คุณ ที่เกิดปีงูมีโอกาสปรับเงินเดือนเลื่อนตำแหน่ง แต่ถูกใส่ร้ายเรื่องงานสุดท้ายคุณก็ทะลุได้ใส่ร้ายไป เหมือนเขมรสร้างเรื่องตลอดเวลาแต่เราผ่านไปได้ หญิง ผู้ชายกับผู้หญิงจะทะเลาะกันมาก กับคนภายในครอบครัวแบบไม่เข้าใจกันฉะนั้นทำอะไรมีหลักฐานให้แม่น <laughs> จะไม่ได้เจ็บใจ เหมือนกับกัมพูเชีย อ่ะเราไปดูต่อครับไปดูคนเกิดปีม้าว่ายังไงบ้าง คนเกิดปีม้า ชงครับเดือนนี้เป็นเดือนม้าชง เซียกัว ดาวร้ายครับไอตัวเซียกัวเนี่ย ดาวแสดงความสามารถและไปกระทบกระทั่งเอาชิกซัว แปลว่าเราไปด่าใครไม่รู้ไอคนนั้นมันเกิดไม่ยอม ที่คนอื่นพูดมันยอมแต่เราไม่ยอมชิกซัวคืออิทธิพลอันธพาลคนที่มีอำนาจ มีความเป็นเจ้านายรักษากฎหมายพวกนี้จะมาเล่นงานเมื่อโดนชงในดวงมันก็จะเกิดเรื่องคดีความเกิดขึ้น คนที่ไม่ถูกกับเราอยู่แล้วเกิดคดีความ ทำให้เสียหายเสียชื่อเสียงนะครับแล้วก็ งานเหนื่อยมากแบกภาระอยู่เยอะครับผู้หญิงมีโอกาสเลิกทางกับคู่ อ่า แล้วส่วน ผู้หญิงเลิกกับคู่แล้วยังไม่พอนะครับ มีโอกาสตกเป็นเมียน้อยเขาโดยไม่ได้ตั้งใจดวงมันว่าอย่างนั้นครับไม่เป็นไรครับ ผมไปดูคนเกิดปีแพะต่อดีกว่าครับ คนเกิดปีแพะมาแล้วเก็บใช้ดาวตัวแรกดาวกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็น ก็อยากเป็นไปอยากขยายอำนาจอยากจะทำ ขี้เกียจอยู่แต่เดือนนี้กลับขยันมากเลยครับมันไปเฮงกับเจี้ยใช้ขยันมากเมียก็ห้ามเจี้ยใช้ให้พูดว่าเมียเออไอ้ของเงินตัวเนี้ย มาลงทุนเพื่อแข่งขันตรงนี้หน่อยเออยอมไหม แสดงว่ามีการทะเลาะกันภายในให้คิดว่าเจี้ยใช้ไอ้เจจะลงทุนจะลงทุนก็กลัวจะมีคนแย่งเงินก็มีเหลืออยู่แค่นี้ ออกคำพยากรณ์ครับให้ระวังญาติสนิทมิตรสหายคนสนิทชิดเชื้อกันคนกันเองใส่ร้ายแกล้งจากเรื่องแกล้งกลายเป็นเรื่องจริงวุ่นวายทำให้เรา กับผู้ร่วมหุ้นทั้งหลาย วุ่นวายแตกแยกกันไปหมด คนผู้สูงอายุ คนแก่นะคนแก่ผู้ชายเมียจะตายจาก แต่ส่วนมากนะคนแก่ผู้ชายจะตายก่อนนะแต่ตอนนี้เมียจะตายจากวุ่นวายสารพัดปัญหาไม่รู้จะแก้ยังไง แพะเดือนนี้ใจเย็น ตั้งเฮงเรื่องของเงินทั้งเฮงเรื่องของคนใกล้ชิดอย่าลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับ เราไปดูคนเกิดปีลิงครับแหม่นี่ปัวสาหะเหมือนกัน คำว่าปัวสาหะ หนูเป็นเดือนนี้ ลิง กับหนูเรียกว่า ปัวสาหะมังกรกับหนูเรียกว่าปัวสาหะแต่ถ้าสาหะหมดมันต้องอยู่พร้อมกันสามตัวนี่แค่ครึ่งทาง ฉะนั้นคนเกิดปีลิงเจอเจี้ยอิงครับ เจี้ยอิงคือความคิดความอ่านที่เราเรียนมาจากโรงเรียน เซียกัวสามารถพูดให้หนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็นสามได้ <laughs> คนที่มีดาวเซียกัวที่มีพลังนะเหมือนหมอดูบางคนนะ เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่มันพูดมีคนเชื่อ นี่คือดาวเซียกัวมีพลังมาก เข้ามาในดวงชะตาของคนเกิดปีลิง ทำให้มีการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน มึงเกิดรู้มากเกินไป เกินความเป็นจริง เพื่อนร่วมงานย้อนกลับมาลอบกัดเล่นงาน ใช้คนต้องระวังสำรวจดูก่อนว่าเขาเป็นใคร ฉะนั้นคุณจะต้องอดทน เพราะคุณจะเจอคนที่ ทำคุณคนไม่ขึ้น เคยเลี้ยงมันมาตอนมันหนี ชายแดนมาเลี้ยงอยู่ๆมัน ไม่ไปมันยึดคิดว่าเป็นบ้านของมัน นี่คือความเจ็บใจของคนเกิดปีลิง ทุกคนย่อมรู้เหตุการณ์อย่างนี้คืออะไร ผมไปดูคนเกิดปีไก่ครับ ไม่เจอแต่ดาวไม่ดีครับ ดาวเพียงอิงไม่ใช่ไม่ดีแต่ดาวเพียงอิงมันจะดีสำหรับหมอผ่าตัดที่กำลังจะตัดสินใจ เฮ้ยผ่าลงมีดไปแล้วมันเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ถ้ามีดาวตัวนี้ดาวตัวนี้ส่งผลให้กล้าทำจนสำเร็จบายพาสไม่ได้กูก็บายพาสอีกทางหนึ่งจนสะดวกไปได้ดาวดวงนี้ ไปเจอดาวเจียซิง สบาย สบายกับความคิดสบายกับความดาวดวงนี้มันก็เลยส่งผลให้ คุณเผลอเลอทุกอย่างทำให้โดนคนมาตลบหลังหักหลัง ทรยศหักหลังเกิดขึ้นเจอคนคดโกง เล่นแชร์ถูกหนีหนี้เท้าแชร์ถูกเบี้ยวเออ ป่วย ผ่าตัด เจียซิงอาหารเป็นพิษ ระวัง โบราณเขียนว่า ถูกวางยาพิษแต่สมัยนี้ไปกินของเน่าบูดทำให้อาหารเป็นพิษไม่สบายได้ มาดูคนเกิดปี หมาครับ คนเกิดปีหมาความเป็นกันเองกับเพื่อนเข้ามาแล้วในชะตาเดือนนี้จะมีคนเข้ามารุมล้อมคุณเยอะ ล้วนแล้วพี่น้องไม่เคยเห็นก็มาเพราะดาวปีเกียงนั้นกระตุ้นให้พี่น้องเพื่อนฝูงที่หายกันไปนานโผล่เข้ามาครับมาเจอเพียงใช้ คนกันเองมาเชอเมียน้อยเรา คุณคิดว่ายังไง เมียน้อยมันก็สวยบาดตาบาดใจเหลือเกิน มันก็ใจคล้ายๆว่า วุ่นวายภายในร่างของตัวเราคนนอกเข้ามาวุ่นวายทำให้ชีวิตเกิดอุปสรรคนะครับทุกอย่างยุ่งยากกันไปหมด แล้วแถมก็มีปากเสียงให้ชะลอการลงทุนนะครับสุขภาพไม่ก็ดีความรักก็ไม่สมหวัง อันเกิดมาจากเรื่องของเงินทองเป็นเหตุ เพราะตัวเพียงใช้นี้เกี่ยวกับการเงินลงทุนเกินกำลัง หมาต้องระวัง ดูคนเกิดปีหมูครับ คนเกิดปีหมูมาแล้วเจี๊ยกัว มีอำนาจตำแหน่งหน้าที่เข้ามาพัวพัน คำว่าเจี๊ยกัวคือมาจัดระเบียบ คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ แต่อยู่ๆดาวตัวนี้เข้ามา คุณกลายเป็นคนมีระเบียบ เฮ้ยเมื่อก่อนปล่อยปละละเลยมึงกูก็ลื่นไปวันๆแต่เกิดจู้จี้จุกจิกมากขึ้น ต้องทำอย่างนี้นะ ต้องทำอย่างนี้นะ เข้ามาไปเจอดาวอะไรเกียบชัย แย่งความเป็นระเบียบ ดูคนอื่นเป็นคู่แข่งหมด ที่มึงทำมาไม่ถูกหมด กูถูกคนเดียว ฉะนั้นคนเกิดปีหมู เพื่อนฝูงกับพี่น้องขัดแย้งกัน ห้ามค้ำประกันใครโดยเด็ดขาด ทั้งเดือน เพศตรงข้ามทำให้เสียหาย เดี๋ยวนี้ผมใช้คำเพศตรงข้ามนะครับ บางทีแฟนกันเพศเดียวกันก็ได้ แต่อันนี้เพศตรงข้ามทำให้เสียหายนะครับ มีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะช่วยเหลือคุณได้ การออกไปช่วยเหลือสังคม จะทำให้คุณพ้นเคราะห์กรรมอันนี้ไปได้ นี่คือคนเกิดปีหมูครับ พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ